Ranking of King หรือ Osama Ranking ทำไมทุกคนถึงต้องยกให้มันเป็นอนิเมะม้ามืดแห่งปี เรามาดูได้ใน Should I Do Ranking of King Osama Ranking หรือ Ranking of King นั้น มีต้นฉบับมาจากมังงะผลงานของอาจารย์โชสึเกะโทกะ ที่ปัจจุบันนั้นก็ยังคงตีพิมพ์อยู่ในเว็บไซต์มังงะแฮกและได้มีการตีพิมพ์ฉบับรวมเล่มโดยสำนักพิมพ์คาโดคาวะ และได้ถูกทำเป็นทีวีซีรีส์อนิเมะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยค่ายวิสตูดิโอค่ายที่ฝากผลงานดังๆไว้อย่าง Attack on Titan ซีซั่นหนึ่งถึงสาม นั่นเอง เรื่องราวของ Ranking of King นะครับจะกล่าวถึงเจ้าชายโบจิ เจ้าชายตัวน้อยที่หูหนวกแล้วก็เป็นใบ้นะครับ ไม่สามารถพูดคุยหรือสื่อสารกับใครได้ สามร่างกายยังอ่อนแอจนไม่มีแรงแม้กระทั่งจะยกดาบ หรือถือดาบขนาดเล็กได้ โบจินั้นถูกผู้คนต่างดูถูกดูแคลนทางประชาชนในเมือง และข้าราชบริพารภายในวังที่เกลียดเขาชังเขา และรู้สึกว่าโบจินั้นไม่เหมาะสมที่จะเป็นราชาองค์ต่อไป แต่ถึงกระนั้นตัวของโบจิเองก็ยังไม่ย่อท้อและใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นราชาที่ดีที่สุดในโลก ตามที่เขาได้เคยสัญญาไว้ให้กับแม่ของเขาที่ได้เสียชีวิตไปนั่นเองครับ โบจิถูกผู้คนต่างดูถูกดูแคลนกลั่นแกล้งมาตลอด จนวันหนึ่ง ตัวของโบจินั้นได้ไปพบกับเพื่อนคนแรกของเขา ที่เป็นเผ่าเงา อย่างคาเงะ แล้วหลังจากนั้นเรื่องราวของโบจิและคาเงะก็ได้เริ่มต้นขึ้น ความรู้สึกของผมหลังจากที่ได้ดูเรื่องนี้นะครับ รู้สึกได้ว่าเราไม่ควรมองอนิเมะแค่ปกจริงๆครับ เพราะว่าเรื่องนี้ถึงปกมันจะดูสดใสน่ารัก แต่เนื้อเรื่องข้างในจริงๆแล้วนั้นลึกซึ้งมากครับ ความสนุกของเรื่องนี้นะครับจะอยู่ตรงที่เนื้อเรื่องนะครับ ที่เรานั้นต้องคอยเอาใจช่วยโบจินะครับในการผ่านอุปสรรคต่างๆ ที่เขาต้องเผชิญในชีวิตนั่นเองครับ ถึงลายเส้นอนิเมะเรื่องนี้นะครับจะออกดูการ์ตูนเด็กหน่อย แต่เนื้อเรื่องนะครับไม่เด็กเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเด็กจะดูได้ไหมเรื่องนี้ แต่เอาจริงๆผมคิดว่าเด็กก็น่าจะดูได้นะฮะ เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเด็กดูนะครับเด็กก็อาจจะคิดไปอีกแบบหนึ่งถ้าผู้ใหญ่ดู ผู้ใหญ่ก็อาจจะคิดไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ โดยเรื่องนี้นะครับก็จะมีการสอนใจหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเห็นคนคนหนึ่งมีความสุขทุกวัน ไม่แน่ว่าลับหลังเขาอาจจะร้องไห้อยู่ก็ได้ อย่างโบจินะครับที่เขาจะแสดงความเข้มแข็งตลอดเวลา แต่พอเขาอยู่คนเดียวนั้น เขาก็จะแสดงความอ่อนแอออกมาด้วยการร้องไห้ เหมือนกับเด็กคนอื่นๆเลย แม้คุณจะไม่ชอบการ์ตูนลายเส้นเด็กนะครับ แต่ผมก็อยากจะแนะนำให้คุณดูเรื่องนี้อยู่ดีครับ เพราะว่าเรื่องนี้นอกจากภาพสวยแล้วนะครับ ก็ยังมีเนื้อเรื่องที่บอกเลยว่าคุณภาพมากนะครับ ถ้าคุณดูนะครับ คุณอาจจะร้องไห้ก็ได้ครับ เหมือนผมที่ร้องไห้เกือบทุกตอน นอกจากนี้นะครับ เรื่องนี้ก็ยังมีเพลงที่คุณภาพมากๆนะครับ เพลง โอ พี นะครับ ได้วง King Gnu เจ้าของเพลงดังอย่างฮากุจิสึนะครับมาร้องเพลงให้นะครับ โดยชื่อเพลงนั้นจะใช้ชื่อว่า Boy นะครับ ตอนนี้นะครับเพลง Boy นะครับยอดวิวปาไปแล้ว สิบสี่ ล้านวิวด้วยกันนะครับ เพลงคุณภาพอย่างนี้ต้องไปฟังแล้วครับ ส่วนเพลง อี ดี นะครับก็ได้ศิลปินคุณภาพอย่าง Yama มาร้องให้นะครับ โดยชื่อเพลงนั้นจะมีชื่อว่า Oz นะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม มันก็สะกดว่า Oz นะ น่าจะอ่านว่า Oz นะ ตอนนี้ยอดวิวก็สามล้านเก้าไปแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากนะครับ ทั้งความหมายดีแล้วก็เพลงเพราะมากครับ ถ้าใครอยากรู้ความหมายก็ลองไปหาฟังซับไทยดูนะครับ ผมว่าคนน่าจะตกหลุมรักเพลงนี้ได้ไม่ยากครับ เหมือนกับผม สรุปนะครับ จุดเด่นของเรื่อง Ranking of King นะครับ อยู่ที่เนื้อเรื่องแล้วก็คุณภาพของภาพนั่นเองครับ แถมยังมีน้องโบ๊จจินะครับที่คอยแจกความน่ารักความสดใสให้เราตลอดทั้งเรื่องนะครับ แถมทั้งความซึ้งความดราม่าเองก็มีครบรสครับ ผมอยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะครับ ใน Ranking of King อันดับพระราชา มีให้ชมแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วที่ iQiyi นะครับ แต่ก็ต้องรอ วี ไอ พี หนึ่งตอนนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าคุณสมัคร วี ไอ พี เพื่อมาดูเรื่อง Ranking of King เรื่องเดียว ผมว่าคุ้มครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ Should I do ผมก็คงต้องตอบว่า yes you should คุณไม่ควรพลาดเรื่องนี้ด้วยประการทั้งปวงครับ แล้วคุณก็จะได้เข้าใจครับว่าทำไมมันถึงเป็นอนิเมะม้ามืดของซีซั่นนี้ครับ ผมซิมนะครับจากช่อง Symnet ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันกับคลิปหน้าครับ Should I Do มาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นหนังหรืออนิเมะเรื่องไหน ต้องมารอดูกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ